ไม่ได้
ของใครอ่ะ โอ้กินเปรี้ยว
ชิมเฉยเลย เออไม่บอก
ดูดิดู
ขอถ้วยด้วยนะ
ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
ของผมไม่เอามาร้านนะฮะ
ครับผมผักได้ไหม
ต้องปริ้นดิ
ได้ครับไม่เอามา
ผักได้นะ
เออปริ้นออกมาแล้วก็เราก็ลงรับเราอะ
ใส่ให้มันไปเลย
มารักขม
มะระขมเนาะ
บางทีพี่ถ้ามันเป็นส่วน
หัดกินมั่ง
ถ้ามันเป็นสำเนาแล้วพี่ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวพี่จะไม่ถ่ายมาให้แล้ว
ขมๆอะ
ไก่ไก่นะ
แม่วันนี้สั่งน้ำไหมเนี่ย
นะเราก็ปั๊มรับให้พี่หนุ่มไปแล้วเราก็
ไก่หมูเนาะ
ถ้าพี่เขียนว่าสำเนามาหนุ่มก็ไม่ต้องไปเสนอตลาดเพราะว่ากองให้กองอื่นเขาเสนอไปเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ตอนนี้พี่
คือพี่รับมาคือพี่ก็
สุดรอไก่ไก่หรือหมูสุดรอ
ถ้าเป็นเรื่องถ้า มันเป็นเรื่องของเราโดยตรง
ไก่ฮะ
ไก่เนาะ
ส่ง paper มาเลยถ้าเขาส่ง paper มา
เอามารับเลยเยอะ
แต่ว่าถ้า มันเป็นของคลังอะไรเงี้ยพี่ก็จะเอา
จำไว้นะ
ให้คลังไปพี่ก็จะส่งไฟล์สำเนาให้หนุ่มมาเข้าใจปะ ผมก็จะได้เร็วหน่อยไม่ต้องไปรอพอเป็นสำเนาปุ๊บพี่สแกนให้เลยหนุ่มก็
งอแม่ด้วย
เพราะบางทีหนังสือถ้ามันเป็นตัวจริง
จ่ายให้ด้วยนะ
ผ่านแดงเราจะช้า เราก็รับเราก็เสนอ
ตารอแล้วอะ
ตัวสำเนาที่เขียนนะ
ไม่หวานแล้วนะ
เราก็สังเกตเอา
ของคุณพี่ของคุณพี่ไก่หมูนี่เหมือนกันเนาะ
ทางรับสำเนา
คุณพี่ คุณพี่ครับ ไก่หมูเหมือนกันเนาะครับผม
แต่ถ้าเกิดพี่เขียนจ่าย
กลัวมันใส่ถ้วยนี้ไหม
ถ่ายรูปอะไรด้วยกันนะเด้งปึ้งก็ลองพิจารณา
ใส่ผิดถ้วยเนาะ
วันนี้ใครโทรตามเนี่ย
ไม่มีครับ
แล้ววันนี้มีตีนมาให้ปะ
เขาเรียกอะไร
ไม่มีมีแต่น่องอย่างเดียวครับคุณพี่
ถ่ายให้เราเข้าใจปะ
เฮ้ยเขาไม่ทำไมมีตังค์เลยอะ
ถ้าหนังสือมาจากอำเภอเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยพี่ก็ปริ้นออกมาให้ได้เลยใช่ปะ
ของเออเท่าไหร่
มันเป็นหนังสือที่มันมา
เท่าไหร่
ถ้าหนังสือมาจากอำเภอมันจะส่งไฟล์
ขออะไรจะสั่งน้ำ
ก็จะสั่งน้ำก็ใช้นี่
จะกินก๋วยเตี๋ยวเอามา
ทางเราชุดนึงแต่บางอย่างมันมาเป็น paper มาเลยเงี้ยพี่จะได้ไม่ต้องมานั่งถ่ายเพราะบางทีมันหลายแผ่น
ที่มาเป็นเขาใส่ประสาทมา
แอร์ก็แอมมัน
เอออันเนี้ยพี่
ได้คิวยังอะ
ให้หนุ่มแต่ถ้าเกิดมันมาจาก
แป๊บนึงครับ
เลยพี่ก็สามารถปริ้นให้หนุ่มได้เลย
พี่ถ้าหนูจะบอกให้ล้อไก่ให้เลยพี่อย่าด่า
paper
ค่ะไม่ด่าไม่ด่าครับผม
มาเงี้ย
เพราะว่าช้อนมันแกะยาก
อ๋อครับผม
พี่ก็สแกนส่งให้หนุ่มไปเลย
อ๋อครับผม
อย่าพึ่ง
อาจจะมีมั่งอะไร
แขกมา คิดตังค์นี่ก่อน
แล้วเราย้ำหนุ่ม
ซื้อก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวจ่ายแบงค์พัน
แล้วไงอะ
ก็จ่ายละก็จ่ายหลายถุงนะ
นี่ครับ
คนมีตังค์อะ
พี่งั้นก็เอาใบเนี้ย แล้วก็ติ๊กไว้ว่ากี่ชามแล้วเดี๋ยวเหลือใครทอนมา
เขาไลฟ์สดอยู่นะ
ไม่เป็นไรครับผม ลูกค้าครับผมใจดีมีทิปมีทิปให้ด้วยครับผมแบงค์พัน
นี่แหละลูกค้า จริง นี่แหละลูกค้าจริง
เอากระดาษมาพันหนึ่ง A4 ได้เดี๋ยวเต็กแบงค์พันแล้วหักไป
อ๋อแบบ
ๆรองแดง
เออแบบรองแดง
นี้ไง แบบป้า เปียกอะนายกเอาตังค์ไปทิ้งไว้ให้จน
ขอบคุณมากครับผมน่ารักจริงๆเลยคุณพี่
ร้อน
จิ้มจากจิ้ม
ก่อนว่ามัน
นี่เธอต้องเชื่อมันด้วยเหรอ
นี่ไม่ใส่
เขาต้อง
ใส่เส้นเล็กเส้นเล็กนี่อืดแล้วนะ
ถามนมนมเอาชาไข่มุกอีกปะต้องเชื่อมันด้วยเหรอ
ร้อนไหม
หลานให้สั่งก็จะสั่ง
นี่ครับพี่900นะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้ก่อน
เอาพี่หนุ่มมาใส่ถ้วยก่อนเนาะ
ครับ
ปรุงแล้วค่อยใส่ แป๊บหนึ่งรอสักครู่ครับคุณพี่ ไก่หรือหมูคุณพี่หนุ่ม
เอาไก่
ไก่เนาะครับผม
เดี๋ยวมันก็ไม่ใช่สั่ง3แก้ว100อยู่
นะมีอ่ะ
มันไม่มีแก้วแก้วมันหมด
โอ้เอาครับคุณพี่
ลืมนะ
ครับลืมจริงๆเลยคุณพี่ลืมไปแล้ว
เมื่อวานคิดแล้วคิดอีก
ครับ
เขาบอกว่า
ไม่ใช่แอปนี้หรอเธอ
เราต้องไปไหนอะ
ไม่ใช่แอปเซเว่นเดลิเวอรี่สิ
มีด้วยเหรอ
โหลดดิ
มีอ่ะมี
คุณพี่มี10 บาทไหมครับผม
ไหนไอ้
นี่คุณพี่ครับมี10 บาทไหมครับ
อะไรนะ
มี10 บาทไหมครับ
มีเท่าไหร่นะ10 บาท
10 บาทครับผม
มี
นี่ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะได้สั่งเปล่าเราเดี๋ยวคิดอย่างนั้นแล้วเธอจะงงอีกเพราะ
เรื่องหอมไหมแม่
ครับผม
เห็นไหมมีเคลียร์กันด้วยเลย
อันเนี้ยโหลดอันเนี้ย
เอาโหลดที่ทำดิ
เป็นน่อง เป็นน่องสะโพกวันนี้
เออเราอยากกินตีนเราไม่อยากกินน่องอ่ะ
อืมครับ
ทำมั่งดิทำมั่ง
ครับผมก็จะขึ้นอยู่ครับ
ไม่ค่อยได้กินผัวไม่ค่อยดุก็อย่างนี้แหละไม่ค่อยได้กินตีนะ
ไม่พี่แอนไม่
ต่อเลยครับผมใส่ถ้วยก่อนครับช่วงนี้
นะคะเอาเส้นเล็กนิดเดียวอ่ะ
เล็กนิดเดียวเนาะ
ไม่เอามาละ
ไม่มาละ
อ๋อเดี๋ยวใส่
ไก่หมูครับผม
ชามแอน
ไก่เลาะให้ด้วยนะ
ไก่เนาะ
โอ้โหนี่เรื่องมากว่ะที่หลังเลยนะที่หลังเนี่ยเอาเลยเนี่ยสั่งอย่างเงี้ย
เส้นเล็กนิดเดียวนะเมื่อวานเยอะไปกินไม่หมด
อ๋อครับผม ผมกลัวคุณลูกค้าผมไม่อิ่มครับผม
ไหนเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะครับผม
โอ้โหเรื่องเยอะที่หลังเลยเนี่ย
ใส่ถ้วยใช่ไหมคุณพี่
ใช่
ครับผม
พี่ใส่มือมาเลยก็ได้
ไม่มาละนะ
ฮะ
ไม่มาละนะใส่ถ้วยแล้วหยิบถุงทำไมอะ
เออ
มาละ
ไม่แน่ใจครับผมอ้าวผมหยิบถูกแล้วคุณพี่
นี่ไง
ขอถ้วยด้วยครับ
แล้วกลางวันไม่กินข้าวหรอซื้อนี่ไปแล้วหรอเอางั้นเลยเหรอ
อ๋อเหรอให้
เรากินนะ เราต้องไปกิน
ลูกหนูจริง
ไม่ไป
หนุ่มเอาเป้าชาไข่มุกอะ
ไม่หวานนะ
แล้วเมื่อวานลูกสาวเราสั่งอะไรไป
ใช่เนี่ยมันเขียน3 แก้ว 100ด้วย
เดี๋ยววันนี้ใช้เครื่องพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
อืดแล้วครับอืดแล้วเส้นอืดแล้ว
เคลียร์ดิ
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่ไม่มีอะไรนึกว่าแช่เส้นไว้
เปล่าครับผมอ๋อขึ้นมาแล้วครับคุณพี่
ไปเพลง
ค่ะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่ไม่เอาเลือดเอาเลือดออก
โอ้โห แม่งที่ไปแอนอีก
ครับผม
ว่าแล้วทำไมมันหุ่นอย่างนี้ แถมหมูเลยใช่ไหม
แล้วผมให้เป็นลูกชิ้นครับผมใครไม่กินเลือดครับผม
พี่อะไรที่มันไม่เอาเนี่ยนะสองสามชามเนี่ยเดี๋ยวมาใส่ชามแอน
ตามปกติแล้ว
เอาไปไป
ได้แล้วครับ
เพลง
30ครับผม
โอ้โหเรื่องมากนะเก็บความเรื่องมากอีก5 บาท
นี่ว่าแต่เข่าเราวะถ้ารู้เลยว่ามาเป็นชุดแอน
เนี่ยอ่ะซื้อก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังก็ได้วะ
กินก่อนไปเลยที่ใส่ถุงไม่แล้วกินไปก่อน
เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย
ไงไม่แซวหรอกนะ
เอาต่อเลยครับคุณพี่
ให้เฟรมไปก่อน
วุ้นเส้นไก่
วุ้นเส้นไก่ มาลาไหมครับสุดหล่อ
ไม่เอา
ไม่เอามาลาเนาะ
ไม่มารักกันเหรอ ไม่มารักกันเหรอ
เอาไปใส่ชามพี่แอน
เอามาใส่ชามเรานะเนี่ยจะได้
ได้ครับผม
ทดไว้
ห้ามเป่านะครับผม ได้เย็นได้เย็นครับผม
อ๋อ หยิบกิน
เดี๋ยวมันปิว
เองหลานสั่งกดใหญ่เลยเดี๋ยวจะตีน้ำอันนี้แหละ
นุ่มมันยังไม่พออีกเลยจะเอาอีกเหรอ
ใช่ผมมีใส่ถุงด้วย
ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้ยงั้นไปกินก่อน
ไว้กินเย็น
ก็ได้ไปกินก่อน เออ ไม่ต้องยาวเขารออยู่ ไม่ต้องกลัวหรอก
ไก่นะครับผม
ไก่
ครับผม
ไฟที่แมงวันโอ้โหที่แมงวันอะไรใหญ่ขนาดนี้ไฟ
ตามมาพี่มันก็เหงาแหละดูออก
ทำไมอะ
ได้แล้วครับ
เอาเกาเหลาไก่ครับ
เอาเหลาไก่เนาะใส่ถุงครับผม
ขอถุงมาปรุงก่อนครับ ขอถุง
มีตังค์บ้างยังไม่ได้เติม
ปรุงเลยครับ ขอถุงก่อน
ครับผม
มือเป็นไร
ถุงใส่น้ำนะ
แยกน้ำเนาะ
ได้ครับ
ครับ
ไปกินกลางวันครับเดี๋ยวผมปรุงก่อน
มี10 บาทไหมครับผม
ไม่มี
ลูกพี่มี10 บาท
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะผมหมดเลยเหรียญ
หนูงง
แล้วไปแบ่งกันคนละ
แอปไม่ได้หรอ
ได้ไหม
เติมอะไรมาให้ครบ40เลยครับ
อ๋อครับผมสุดหล่อท่านพวก10 บาทได้ไหม
เติมมาก็ได้ไหมครบ40
เออไปเติม
ขอบคุณมากครับผม
ทะเลาะกันนะน้องเอ้ย
ถึงคิวยาวยัง
ยัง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 
พี่ไก่หนูอยากรูดนะ
ครับผม ครับ
พี่วันนี้หมูเป็นไงหนูดูก่อนนี่สั่งอะไรเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
เขาไม่มีทอน
ไม่มีทอน
ไม่มีทอนครับผม
เติมให้ใครครบ40
เออ
ครับผม
เติมให้ครบ40เหมือนกันนะแล้วไม่ต้องทะเลาะกัน
คุณพี่ผัดคะน้าได้นะเอ้ยมาลาได้เนาะ
ครับไม่ต้องเยอะครับ
เอ้ยเราเอาหมู
ใส่
หมูก็มีนึบๆด้วยอะเอาหมูก็ได้นะ
เฮ้ยนี่มันอะไรอะครับ มันต่างกันยังไง
น้ำส้มครับ
อันนี้น้ำส้มตำกับน้ำส้มหั่น
อ๋อน้ำส้มตำ
น้ำส้มตำจะอร่อยกว่า
ใช่ใช่
มาอีกแล้ว
ไก่หรือหมูนะคุณพี่
ผมสั่งไก่นะครับ
ไก่เนาะ
เราจะกินอะไรดีวะเราอยากกินเท้าทำได้แล้วพ่อค้าบอกเรื่องมาก
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นอยู่ครับ หาที่วางของก่อนครับ
ก็ใส่ไปในชามไก่แล้วแหละ นี่วันหนึ่งทำไก่แค่น้าเหรอ
ครับผม
โอ้โห
50 50น่องครับผม
ขายแค่นี้กลับบ้านละ
ครับ แค่นี้ให้หมดคุณพี่
นี่น้ำอยู่นี่ครับน้ำ
เออใช่
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
อ่ะ
แยกน้ำครับแยกน้ำแยกผัก
ครับผม
ก็ไก่กับน้ำอยู่ด้วยกันไง เดี๋ยวเขาใส่ผักกับเส้นให้ต่างหาก
ครับโอ้
อ่ะซื้อกันไปร้อนเลย
นึกว่าผักใส่ไก่นี่
เปล่าครับผม
โอ้เราก็ไม่บอกผม
น้ำกับนี่ผมจะใส่น้ำตรงนี้ครับผม
อ๋อผมว่าเอาผักกับไก่อยู่ด้วยกันแล้วน้ำต่างหากเลย
เปล่าครับผมงั้นไก่มันจะแห้งครับคุณพี่
พอแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้ว
ครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับ
ขอโทษที
งั้นไก่ผมมันจะแห้ง
อืม
ครับวันนี้พิเศษให้คุณพี่ขอบคุณครับ
งง
งงครับผม ผมยังไม่ได้ใส่กระเทียมเจียว
ใส่นะครับ
กระเทียมเจียว
อ๋อไม่ต้องแล้วครับ
จะใส่ในตรงนี้เนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยครับ ดีแล้วครับ ได้ไม่อ้วน
อ๋อครับ
อย่าลืมของนุ่มนะ มีใส่
ครับผม
เป็น
มีครับผม
ไม่
มี
ไม่เอาผักครับเอาผักนิดหน่อย
มีเหลืองหรือมี
มีเหลืองครับ
มีเหลืองเนาะครับผมได้ครับ ไก่หมู
หมูครับ
หมูเนาะ
มีเนื้อไหมพี่
ครับผม ฮะ
มีเนื้อ
ไม่มีครับ มีแต่หมูกับไก่ครับผม
เอาหมูครับโอเคน้ำใส่นิดเดียวนะพี่
ครับผม เทียมเจียวได้เนาะ
เอา ไม่เอาครับ
ไม่เอาเนาะ ผักชีก็ไม่เอา
ผักชีเอา
ได้เนาะ ครับผม
จะได้กินสักที
ได้ดี
น้ำใส่นิดเดียวพี่
ครับผม
นี่กินเหมือนลูกพี่เลย
พอแล้วพี่
ลูกพี่ยังใส่อย่างอื่นด้วยนะ
อะไรดีครับ
หนู
คุณพี่
เอาเกาเหลาใส่สองเส้น นี่จะบอกอย่างนั้น
ใส่สองเส้น
เส้นเล็ก
กับเส้น
เส้นเล็กอย่างเดียว
ใส่สอง
เส้นเล็กน้อยๆ อ่ะ จะพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมก็นึกว่าสองเส้น หมายถึงเส้นเล็กเส้นหมี่ครับผม
เอาเส้นน้อยๆผักเยอะๆ
ครับ ผักเยอะๆ นะ มะระไหมคุณพี่
เอา เอา
ครับผม
เท่าไหร่
30 ครับ
เอาหมูนะ เอาตรงหนึบๆ อ่ะ
ครับผม ตรงหนึบๆ ตรงเอ็นเนาะ พอเนาะ อิ่มแน่นะคุณพี่
แม่แน่ อย่าให้เยอะนะขอร้อง
ครับผม แป๊บนึงครับ รอมาเลยครับ
อิ่มไหมนะลูก
ไม่ต้องสามครับผม เหรียญมันน้อย พี่มีเหรียญ
นี่ไง
ครับ มาเลย
นี่นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ 60 70
นี่วันนี้เหลือตังค์แค่นี้
นี่ครับ สุดหล่อ ขอบคุณมากครับผม
พี่ให้ โอ้โห ให้เครื่องซะเยอะแยะไปหมด ไม่ใส่ผักชีนะ
ครับผม ไม่ชี ชอบเอ็นเนาะคุณพี่ ชอบเหมือนกันกับผมเลย ผมก็ชอบเอ็น
ไม่หรอก สั่งแรกๆ แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาแซว มึงนี่เรื่องมากในการสั่ง
แสดงว่าเลี่ยงนะ เปล่า ผมยอมคุณพี่ ไม่ได้ว่าไม่ยอม ยอมหรอก ผมชอบมาเถอะ ผมกลัวมาแล้วคุณพี่ไม่มาหาผม ไม่สิกลัว น่ากลัวมากกว่า ครับผม
โอ๊ย ลูกชิ้นนะ ใช่ไหม
ครับผม
โอเค พอ
พอเนาะ ของพี่หนุ่ม
เขาก็อยากสั่งเลยนะ เมื่อวานลูกเรายังกินต่อตอนเย็น
อืมครับ
เอาบะหมี่แห้งก็ได้ถุง
บะหมี่แห้งถุงเนาะ
แต่ขอน้ำซุปด้วยได้ปะ
ได้หมดครับคุณพี่
งงไหมขอบะหมี่แห้งแต่สั่งน้ำซุป
ครับ ได้หมดสำหรับคุณพี่ เพราะว่าคุณพี่ผมเข้ามานี่คุณพี่เป็นคนที่สองรองจากหนุ่มที่อุดหนุนผม
เหรอ
ผมจะไม่ลืมคนที่หนึ่งที่สองครับคุณพี่ และต่อไปถ้าลูกค้าเยอะก็จะไม่ลืมทุกคนครับผม
เอาบะหมี่แห้งนะแต่ใส่ไอ้นี่ไว้ให้หน่อย ใส่น้ำไว้ผูกไว้แบบอ่ะใส่ไว้กับหนุ่มเลยค่ะ30
ครับผม30ครับผม
พี่บอกว่ากูจะทำก็จ่ายตังค์เอาเป็นหมูก็ได้พี่
ครับผมหมูเนาะแห้ง
ใช่
ครับผม ขอบคุณมากครับ คุณพี่สุดสวย
เดี๋ยวฝากหนุ่มไปนั่นแหละ
ครับผม
เอาเกาเหลาไก่แยกน้ำถุงครับ
ครับผมคุณพี่
ฝากซื้อเลยต้องเดินมาอีกรอบ
อ๋อครับใส่ผักได้หมดเนาะ
เอามาร้านนิดนึงนิดเดียวพอ
มาละนิดหนึ่งเนาะครับผม
เราไม่รู้เขากินหรือเปล่ามีเครื่องปรุงซองไหมครับ
นี่ครับคุณพี่หมูหรือไก่นะคุณไก่ไก่
น่าจะมีพอแล้วนะ100
ครับผมนี่นะครับ ครับผม
เอาของแม่ถุงหนึ่ง เอาเป็นบะหมี่ บะหมี่
บะหมี่หมู ครับผม
ร้อย พอดี 100
พอดี 100 อ๋อ ครับผม
ผมบะหมี่ไก่ใส่ชาม
ครับผม
เมื่อวานขอไป
มะระ มะระดิบไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ขอโทษครับผม
อุ๊ย อย่า
บะหมี่ บะหมี่
แล้วอยากกินมะระโดยเฉพาะเลยนะ
เอ้า บะหมี่หรืออะไรนะ
บะหมี่
บะหมี่เนาะ แป๊บนึงนะพี่หนุ่ม เดี๋ยวใส่ถ้วยก่อน
แม่เอาใส่
ครับผม
อย่าแม่เอาใส่มือเลยเขานะ
ลืม
เมื่อวานพี่จ้องกดดันไง
ขอบคุณมากครับผม ขอโทษด้วยครับ ครับผม
เท่าไหร่เอ่ย
90 ครับ ของคุณพี่แป๊บหนึ่งครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมจะลดเงิน
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณพี่ ขอบคุณครับผม